สวัสดีครับ ก็พบกับครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับ ในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ 30 มีนาคม 2558 นะครับ ตัวแรกนะครับก็เป็นตัว KBank นะครับ เราก็คาดการ KBank เนี่ยจะมีกำไรในไตรมาส 1อยู่ที่ 11.1 พันล้านบาทนะครับ เพิ่มขึ้น 11.4% Q on Q จากการที่รายได้ดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้นตามการเพิ่มขึ้นของสินเชื่อ แล้วก็ค่าใช้จ่ายลดต่ำลงนะฮะจากในไตรมาส 4 จากปกติที่ไตรมาส 4 จะเป็นไตรมาสที่ธนาคารทั่วไปเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับทางฝ่ายคาด KBank เนี่ยจะมีการตั้งสำรองเพิ่มสูงขึ้น แต่ค่าใช้จ่ายที่ปรับลงมากกว่าจะทำให้กำไรเนี่ยยังเติบโตได้ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะเมื่อเทียบกับไตรมาส 1 ปี 57 ก็คาดว่ากำไรเนี่ยจะลดลง 7% เนื่องจากคาดว่ารายได้จากอัตราแลกเปลี่ยนจะลดต่ำลงนะฮะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็คาดว่าการตั้งสำรองสูงขึ้นด้วยนะครับ KBank เนี่ยได้มีการปรับลดคาดการณ์การเติบโต GDP ลงนะครับเหลือแค่ 2.3 ถึง 3.3% จากเดิมที่มองไว้ถึง 3.5 ถึง 4.5 นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยตัว KBank เองยังไม่ได้มีการปรับลดเป้าการปล่อยสินเชื่อเพิ่มในปีนี้นะครับที่ 8-9% โดยในไตรมาส 1 ทางฝ่ายคาดว่า KBank จะปล่อยสินเชื่อเพิ่มขึ้นจากสิ้นปี 57 ได้ประมาณ 2% นะครับถึงแม้ว่าณสิ้นกุมภาจะมีการปล่อยสินเชื่อได้ 2% แล้วก็ตามแต่คาดว่าในเดือนมีนาจะมีการชำระคืนหนี้จากลูกหนี้รายใหญ่นะฮะก็ทำให้สินเชื่อไตรมาสไม่เพิ่มขึ้นจากสิ้นเดือนกุมภานะครับด้วยเศรษฐกิจที่ยังชะลอตัวเนี่ยอาจจะทำให้ไตรมาส 1นะฮะ KBank มี NPL เพิ่มสูงขึ้นนะครับจากนั้นสิ้นปี 57นะฮะที่มีอยู่ที่ 2.24% ซึ่งทำให้ KBank เนี่ยจะมีการตั้งสำรองสูงขึ้นนะครับในไตรมาส 1 เป็น 3.93 พันล้านบาทจากไตรมาสก่อนหน้าที่ตั้งอยู่ที่ 3.89 พันล้านบาทนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยระดับ NPL ที่เพิ่มสูงขึ้นยังอยู่ในกรอบที่ KBank ตั้งเป้าว่าจะควบคุม NPL ให้อยู่ในระดับ 2.2 ถึง 2.3% นะครับ ทางฝ่ายยังคงประมาณการกำไรปี 58 ของ KBank ไว้เหมือนเดิมว่าจะมีกำไรอยู่ที่ 48.5 พันล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้นประมาณสัก 5.1% year on year นะครับโดยยังคงคาดรายได้ธรรมเนียมจะเติบโตได้ประกอบกับคาดว่าสินเชื่อจะขยายตัวได้ประมาณ 10% และทำให้รายได้ดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับ KBank ได้มีการประกาศจ่ายนะครับปันผลนะครับในครึ่งปีหลังอีก 3.50 บาทต่อหุ้นนะครับโดยจะมีการขึ้น XD ในวันที่ 9 เมษายนนะแล้วก็จ่ายวันที่ 30 เมษายน 2558 นะครับยังมอง KBank เนี่ยยังมีความโดดเด่นทางด้านโครงสร้างรายได้ที่มีสัดส่วนรายได้ค่าธรรมเนียมรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยสูงกว่าธนาคารอื่นนะฮะทำให้กำไรไม่ผันผวนมากในช่วงที่การปล่อยสินเชื่อค่อนข้างชะลอตัวนะครับเรายังคงราคาพื้นฐานของ KBank อยู่ที่ 255 บาทนะครับก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับ ตัวถัดมานะครับก็เป็นตัว BKD นะครับอันนี้เราก็เพิ่งเริ่ม cover นะครับโดยตัว BKD นะครับลักษณะธุรกิจก็คือให้บริการรับเหมาตกแต่งภายในอาคารอย่างครบวงจรนะครับ ทั้งคอนโดมิเนียมโรงแรมสำนักงานแล้วก็ห้างสรรพสินค้ามหาลัยโรงพยาบาลแล้วก็สถานที่ราชการนะครับรวมถึงการผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายตามคำสั่งของลูกค้าด้วยนะครับ ผลประกอบการในปี 57 นะครับก็เติบโตโดดเด่นนะครับโดยเพิ่มมีกำไรเพิ่มขึ้นถึง 538% นะครับมาอยู่ที่ 94 ล้านนะครับโดยรายได้หลักของบริษัทเนี่ยยังเป็นรายได้จากสัญญาตกแต่งภายในนะครับโดยในปี 57 เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 47% นะครับมาอยู่ที่ 877 ล้านบาทนะครับอัตรากำไรขั้นต้นเฉลี่ยทั้งปีก็อยู่ที่ 19% ก็ดีขึ้นจากปีที่แล้วที่ 12% นะครับของปี 56 เนื่องจากสัดส่วนงานรับเหมาตกแต่งภายในซึ่งมีมาร์จิ้นมากกว่างานรับเหมาก่อสร้างเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตัวบริษัทเองเนี่ยได้มีการประกาศจ่ายเงินปันผลนะครับของปี 57 นะครับอยู่ที่ 0.012 บาทนะครับแล้วก็จ่ายปันผลนะครับ เป็นหุ้นปันผลอีกในสัดส่วน 5 หุ้นเดิมต่อ 1 หุ้นปันผลโดยกำหนดขึ้น XD เนี่ยในวันที่ 8 เมษายนฮะ 2558 นะครับณต้นปี 58 เนี่ยงานอยู่ในมือนะฮะหรือ backlog เนี่ยมีอยู่ที่ 1.33 พันล้านบาทครับเป็นงานตกแต่งภายในประมาณ 77% แล้วก็งานก่อสร้าง 23% นะครับงานอยู่ระหว่างประมูลนะครับมีกว่า 2,000 ล้านซึ่งเป็นงานของภาครัฐทั้งหมดคาดจะได้งานประมาณ 50% ของมูลค่าทั้งหมดนะฮะเราก็จะเริ่มรับรู้รายได้ตั้งแต่ในครึ่งปีหลังนอกจากนี้เองเนี่ยยังมีงานในต่างประเทศที่อยู่ระหว่างการเจรจาแล้วก็ยังไม่รวมอยู่ใน backlog ด้วยนะครับได้แก่1ก็คืองานตกแต่งภายในบ้านในบ้านและบริษัทชิปมองแลนด์นะครับที่กัมพูชามูลค่าโครงการประมาณ 1,000 ล้าน 2 ก็คืองานตกแต่งโรงแรมที่นิวยอร์กนะครับ200 ห้องนะครับมูลค่าโครงการอยู่ระหว่างการประเมินแล้วก็ยังมีโครงการจะขายที่ดินเปล่า 20 ไร่ของบริษัทนะครับแล้วก็พัฒนาเป็นอสังหาริมทรัพย์แนวราบนะครับทางฝ่ายคาดแนวโน้มในปี 58 5 ค่าผลประกอบการจะเติบโตต่อเนื่องนะฮะรายได้เพิ่มขึ้น 30% year on year มาอยู่ที่ 1,140 ล้านบาทแล้วก็เพิ่มขึ้นอีก 20% ในปี 59 มาเป็น 1,369 ล้านนะครับโดยมีงานในมือรองรับประมาณการแล้วเนี่ย 94% แล้วก็ 19% ตามลำดับอัตรากำไรขั้นต้นเฉลี่ยเรามองไว้ที่ 20% ทั้ง 2 ปีนะครับกำไรสุทธิจะเพิ่มขึ้น 38% year on year ในปี 58 เป็น 130 ล้านแล้วก็จะเพิ่มอีก 28% year on year ในปี 59 มาอยู่ที่ 166 ล้านนะครับนอกจากนี้ทางฝ่ายประเมินกำไรจากการขายที่ดินอยู่ที่ 0.35 บาทต่อหุ้นนะฮะก็คาดว่าอาจจะจ่ายเงินปันผลพิเศษหากขายที่ดินได้นะครับทางฝ่ายประเมินมูลค่าพื้นฐานของตัว BKD ด้วย PE นะครับเพื่อสะท้อนถึงแนวโน้มความสามารถในการทำกำไรที่ดีขึ้นนะฮะอย่างต่อเนื่องในปี 58 59 ด้วยการเติบโตของ EPS ที่ 15 แล้วก็ 28% นะครับราคาพื้นฐานเรามองไว้ที่ 5.60 บาท อิง PE ปี 58 ที่ 30 เท่านะครับก็แนะนำซื้อนะครับโดยเรามองราคาพื้นฐานนะฮะจะอยู่ที่ 4.65 บาทหากขึ้นเครื่องหมาย XD ที่ให้ สิทธิ์นะฮะ5หุ้นเดิมต่อ1หุ้นปันผลนะครับ ก็จบการประชุมนะครับสำหรับในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึก การลงทุนนะครับ